สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ห้า นะคะ ในเรื่องของกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือพาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็บอกว่าจงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับลบ สอง x กำลังสองบวกสามและ y เท่ากับ สอง x กำลังสองลบสามนะคะสำหรับในที่นี้ขั้นตอนในการทำคือ หนึ่ง เราก็จะกำหนดตัวแปร x ขึ้นมา ห้า ตัวนี้นะคะ ในที่นี้ครูกำหนดให้เป็นลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ หลังจากนั้นพอเรากำหนดตัวแปร x ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปหาค่าตัวแปร y โดยนำค่าตัวแปร x เหล่านี้นะคะ มาแทนค่าในสมการนะคะะดูที่สมการแรกเลยนะคะ สมการแรกที่เราจะแทนค่าไปคือ y เท่ากับลบ สอง x กำลังสองบวกสามนะคะ ตัวแรกที่เราจะแทนค่าคือให้ x เป็นอะไรคะ x เป็นลบสองนะคะ ขออนุญาตขยายนะคะอ่าตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อันแรกสมการที่หนึ่งนะคะ เราให้ x เป็นลบสองนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็จะมากำหนดค่า x ออกมา ก็จะได้เป็นอ่าลบสองคูณกับลบสองยกกำลังสองบวกด้วยสามนะคะ ลบสองยกกำลังสองหมายความว่าลบสองคูณลบสองลบเมื่อเจอเครื่องหมายลบก็จะกลายเป็นบวกนะคะ ตัวแรกยังคงเหมือนเดิมคือลบสองนะคะ ก็จะได้เป็นลบสองคูณลบสองก็จะกลายเป็นสี่นะคะ ยกกำลังสองแล้วบวกด้วยสาม หลังจากนั้นลบสองเราเอาคูณเข้าไปกับสี่นะคะ ลบสองคูณสี่ก็จะได้เป็นลบแปดบวกสามนะคะ ลบแปดบวกสามเราเป็นหนี้อยู่แปดบาท เราเอาเงินไปใช้เขาสามบาท เพราะฉะนั้นหนี้เราลดลงก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ลบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นในตารางแรกนะคะ ค่า x x ที่เราได้ เอ้ย ขออภัยค่ะ ค่า y ที่เราได้มาคือ x เป็นลบสอง y จะได้เป็นอะไรคะห้า เราก็ใส่เลยในตารางเลยค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ ลบห้า ต่อมาตัวที่สองค่ะ เราให้ x เป็นลบหนึ่งนะคะ เราก็แทนค่าในสมการก็จะได้เป็นลบสองคูณกับลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วบวกด้วยสามนะคะหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองลบคูณลบกลายเป็นบวกนะคะหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งแล้วบวกด้วยสามนะคะ ลบสองคูณกับหนึ่งก็จะได้เป็นลบสองบวกสามลบสองบวกสามก็ได้เท่ากับหนึ่งเราใส่ค่าในตารางเลยค่ะหนึ่งต่อไปตัวต่อไปนะคะ x เป็นอะไรคะ x เป็นศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็นลบสองคูณกับศูนย์ยกกำลังสองบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้เป็นลบสอง ศูนย์ยกกำลังสองก็ได้ศูนย์นะคะ แล้วบวกด้วยสาม ลบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้เลยคะสาม เราใส่ค่าในตารางเลยค่ะสาม ต่อไปนะคะแทนค่า x เท่ากับอะไรคะหนึ่งก็จะได้เป็นลบสองคูณกับหนึ่งยกกำลังสองบวกด้วยสามนะคะ ลบสองคูณกับหนึ่งยกกำลังสองก็ได้เท่าไหร่คะหนึ่งบวกสาม ลบสองคูณหนึ่งได้ลบสองบวกสาม ลบสองบวกสามได้หนึ่ง เราก็ใส่เลยค่ะหนึ่ง ต่อไป ต่อไปนะคะ แทนค่า x ด้วยสองนะคะ ก็จะได้เป็นลบสองคูณกับสองยกกำลังสองแล้วบวกด้วยสามก็จะได้เป็นลบสองคูณกับสองยกกำลังสองก็ได้อะไรคะสี่แล้วบวกด้วยสาม ลบสองคูณสี่กลายเป็นลบแปด ลบแปดบวกสามก็ได้เท่ากับอะไรคะลบห้า เราใส่ค่าในตารางเลยค่ะลบห้าอ่าตารางแรกเราใส่ค่าลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแทนค่าในสมการที่สองนะคะ สมการที่สองมีอยู่ว่า y เท่ากับสอง x ยกกำลังสองลบสามนะคะ เราก็จะไปแทนค่านะคะในในตารางกัน ขออนุญาตย่อ อันนี้ขออนุญาตย่อนะคะ จะได้เห็นชัดเจน อ่ะในที่นี้นะคะ ตัวแปรแรกที่เราจะแทนคือ x เป็นลบสองนะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณกับลบสองยกกำลังสองแล้วลบด้วยสามอ่ะไม่มั่นใจว่านักเรียนจะเห็นไหมขออนุญาตขยายนะคะ แล้วก็พอเราคิดได้แล้วเราไปใส่ค่าในตารางทีเดียวให้เรียบร้อยนะคะ ลบสองยกกำลังสองหมายความว่าสองคูณสองได้เท่าไหร่คะสี่ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณกับสี่แล้วลบด้วยสาม สองคูณสี่เป็นแปดลบสามเท่าแปดลบสามเหลือเท่าไหร่คะห้าอ่ะเดี๋ยวค่อยไปใส่ในที่ตารางทีเดียวนะคะ ต่อไปแทน x ด้วยลบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณกับลบหนึ่งยกกำลังสองลบด้วยสามนะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณกับลบหนึ่งยกกำลังสอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะ ลบเจอลบกลายเป็นบวกก็เหลือหนึ่งลบด้วยสาม สองคูณหนึ่งได้สองลบสามนะคะ ก็กลายเป็นลบหนึ่งต่อมานะคะ แทน x ด้วยศูนย์ก็จะได้เป็นสองคูณกับศูนย์ยกกำลังสองลบด้วยสามนะคะ ก็เป็นสองคูณกับศูนย์นะคะ ลบสามก็เป็นศูนย์ลบสามก็เท่ากับลบสามนั่นเองนะคะ ต่อไป สอง คูณกับ หนึ่ง ยกกำลังสองแล้วลบด้วย สาม นะคะ ก็จะได้เป็น สอง คูณกับ หนึ่ง ยกกำลังสองก็คือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง แล้วลบด้วย สาม สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง ลบ สาม ก็เท่ากับลบหนึ่งนะคะ และสุดท้ายแทนค่า x ด้วยลบสอง เอ้ยโทษทีค่ะ แทนค่า x ด้วย สอง นะคะ ก็จะได้เป็น สอง คูณกับ สอง ยกกำลังสองแล้วลบด้วย สาม นะคะ ก็จะเป็น สอง คูณกับอะไรคะ สอง ยกกำลังสองคือ สอง คูณ สอง ได้ สี่ นะคะ ลบ สาม สอง คูณ สี่ เป็น แปด แปด ลบ สาม ได้อะไรคะ แปด ลบ สาม ได้ ห้า อ่า เราได้ค่ามาแล้วคือ ถ้า x เป็นลบสอง y เป็น ห้า x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง และ x เป็นสอง y เป็นห้า หลังจากที่เราได้ค่า x ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาคู่อันดับที่เราได้ในตารางในตรงนี้นะคะ ช่องท่องตรงนี้ทั้งหมดนะคะ มานำเสนอในกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะคะ อันแรก สมมติเส้นแรกที่เราจะแทนค่านะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ครูจะใช้เป็นสีเขียวแทนค่านะคะ เส้นที่หนึ่ง x เป็นลบสอง y เป็นอะไรคะ y เป็นห้า อ่า ขออนุญาตขยายนะคะ ไปที่ กราฟตรงนี้เลย อ่า โอเค เห็นชัดเจนนะคะ อ่ะ อันแรกนะคะ x ตัวแรก x เป็นลบสองนะคะ y เป็นเท่าไหร่คะ อ่า เราไปดูอันแรกเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ x เป็นลบสอง y เป็นลบห้านะคะ เห็นไหมคะ x เป็นลบสอง y เป็นลบห้านะคะ เราก็จะมาวาดในกราฟนี้ x เป็นลบสอง เล็งตรงนี้นะคะ y เป็นลบห้า อ่า เล็งมาที่ตำแหน่งลบห้านะคะ x เป็นลบสอง y เป็นลบห้า เราเล็งแล้วเราจุดไว้เลยนะคะ ต่อไป x เป็นหนึ่งค่ะ x เป็นหนึ่ง y เป็นเท่าไหร่คะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่งนะคะ อ่า x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไป x เป็นอะไรคะ x เป็นศูนย์ y เป็นสามนะคะ เห็นไหมคะ x เป็นศูนย์ y เป็นสามนะคะ เราก็มาพอตกราฟนะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นสามนะคะ x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งนะคะ และสุดท้าย x เป็นสอง y เป็นลบห้านะคะ ที่เราดูจากกราฟมาสักครู่นี้ หลังจากนั้นเราก็ทำไมคะ เขียนกราฟพาราโบลาค่ะ อันนี้จะเป็นพาราโบลาอะไรคะ พาราโบลาคว่ำนะคะ อันนี้คือกราฟของสมการ y เท่ากับอะไรคะ สอง x กำลังสอง อะไรคะ อ่า ลบ สอง x กำลังสองบวกสามนะคะ อ่ะนี่คือกราฟ นะคะ ต่อไปสมการที่สองเราจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ อ่ะสมการที่สองดูเลยค่ะดูค่ะ x เป็นอะไรคะ x เป็นลบสอง y เป็นห้า x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นลบสามแล้วก็ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นห้านะคะเราไปพอดกราฟก่อนเลยนะคะ x เป็นสอง ลบสองนะคะ x เป็นลบสอง y เป็นห้าเล็งขึ้นไปค่ะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นอะไรคะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งและ x เป็นสอง y เป็นอะไรคะ y เป็นห้า อ่ะกราฟที่ได้ก็จะเป็นพาราโบลาหงายนะคะ อันนี้คือกราฟของ y เท่ากับ สอง x กำลังสองอะไรคะลบสามนะคะ อ่าจะเห็นได้ว่าในกรณีนะคะ a ตัวแรก a จะมีค่ามากกว่าศูนย์ถ้า a มีค่ามากกว่าศูนย์กราฟจะเป็นพาราโบลาอะไรคะหงาย แต่ในตัวอย่างที่สองสมการเส้นที่สองเนี่ยนะคะไอ้เส้นที่หนึ่งเนี่ยนะคะ y เท่ากับลบ สอง x กำลังสองบวกสามเนี่ยในที่นี้เราจะเห็นได้ว่า a น้อยกว่าศูนย์เพราะ a น้อยกว่าศูนย์ก็จะเป็นพาราโบลาเลยค่ะคว่ำอ่าเดี๋ยวเราลองไปสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์กันนะคะในนี้เดี๋ยวเราลองไปสรุปเนื้อหากันอ่า อ่ะสรุปเนื้อหานะคะเนื้อหาสำคัญในกรณีของพาราโบลาก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะเขาบอกว่ามันจะมีอยู่สามข้อหลักๆที่เป็นเนื้อหาสำคัญเลยก็คือ หนึ่ง กราฟเป็นพาราโบลาที่เป็นรูปสมมาตรโดยมีแกน y เป็นแกนสมมาตรนะคะถ้า a มากกว่าศูนย์เนี่ยเขาบอกว่ากราฟจะมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงายซึ่งมี อะไรคะจุดต่ำสุดก็คือจะเป็นนี่ค่ะจุดที่อยู่ล่างสุดของกราฟแบบนี้นะคะถ้า a น้อยกว่าศูนย์กราฟจะมีลักษณะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะซึ่งกราฟจะมีจุดสูงสุดนะคะสองจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟอยู่ที่จุดอะไรคะ ศูนย์ เค โดยค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของ y มีค่าเท่ากับอะไรคะ k นั่นเองถ้า k มากกว่าศูนย์จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟจะอยู่เหนือแกน x นะคะถ้า a น้อยกว่าศูนย์เอ้ยโทษทีค่ะถ้า k น้อยกว่าศูนย์นะคะจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟจะอยู่ใต้แกน x นะคะ สาม กราฟของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k นะคะ เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองโดยถ้า k มากกว่าศูนย์กราฟของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเนี่ยนะคะ จะเลื่อนขนานตามแกน y ขึ้นไป เป็นระยะ k หน่วย แต่ถ้า k น้อยกว่าศูนย์กราฟของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเนี่ยนะคะ ก็จะเลื่อนตามขนานของแกน y ลงมานะคะ ถ้ามากกว่าศูนย์ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน ถ้าน้อยกว่าศูนย์ก็จะเลื่อนลงมาข้างล่าง เป็นระยะค่าสมบูรณ์ k หน่วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาต่อที่พาราโบลาในสมการต่อไปนะคะ ในตัวอย่างต่อไปเขาบอกว่าถ้า อะไรคะพาราโบลากำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ยกกำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์บ้าง เนื้อหาสำคัญก็คืออ่าเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสำคัญก่อนเลยนะคะสำหรับเนื้อหาสำคัญของมันก็คืออ่าดูนะคะ เนื้อหาสำคัญของ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เนื้อหาสำคัญคือ หนึ่ง กราฟเป็นพาราโบลาที่เป็นรูปสมมาตรโดยมีเส้นตรง x เท่ากับ h นะคะ เป็นแกนสมมาตร ถ้า a มากกว่าศูนย์กราฟจะมีลักษณะเป็นพาราโบลาอ่าขออภัยนะคะ กราฟจะมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงาย ซึ่งกราฟจะมีจุดต่ำสุดนะคะ ถ้า a น้อยกว่าศูนย์กราฟจะมีลักษณะเป็นพาราโบลาคว่ำมีจุดสูงสุดนะคะกราฟนะคะสอง จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟอยู่ที่จุดเลยคะ h ศูนย์นั่นเอง ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของ y เท่ากับศูนย์นะคะ ถ้า h มากกว่าศูนย์จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟจะอยู่ทางขวาของแกน y นะคะ ถ้า h น้อยกว่าศูนย์จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟจะอยู่ทางซ้ายของแกน y นะคะ สาม กราฟของสมการ y เท่ากับ a คูณ x อ่าโทษทีค่ะ a y อ่าขออภัยนะคะ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองเป็นกราฟที่ได้จากสมการอ่าโทษทีค่ะ เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานกราฟของสมการ y เท่ากับ a คูณ x ยกกำลังสองโดยที่ถ้า h มากกว่าศูนย์กราฟของสมการ y เท่ากับ a x กำลังสองเนี่ยนะคะ จะเลื่อนขนานตามแนวแกน x ไปทางขวาเป็นระยะ h หน่วยนะคะ แต่ถ้า h น้อยกว่าศูนย์เนี่ย กราฟของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเนี่ยนะคะ จะเลื่อนขนานไปตามแกน x ไปทางซ้ายนะคะ เป็นระยะค่าสมบูรณ์ h หน่วยนั่นเองนะคะะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างเกี่ยวกับพาราโบลานี้กันนะคะอ่าเขาบอกว่าตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับสองคูณ x บวกสี่ยกกำลังสองนะคะ y เท่ากับคูณอ่าโทษทีค่ะ y เท่ากับสองคูณ x ลบสามยกกำลังสองนะคะ และ y เท่ากับลบสองคูณ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะอ่าเราไปดูที่ตัวสมการที่หนึ่งก่อนเลยนะคะอ่าสมการที่หนึ่งในที่นี้ครูกำหนดค่า x มาครูให้เป็นลบหกลบห้าลบสี่ลบสามลบสอง ห้าตัวนะคะ แต่ละอันนี้คือเนื่องจากว่าจุดต่ำสุดจุดสูงสุดของกราฟมันมีค่าไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นครูเลยกำหนดค่า x ตรงนี้มาไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองแทนค่าในสมการที่หนึ่งหาค่า y กันนะคะ อันแรกขออนุญาตขยายหน้าตารางนะคะ แทนค่า x เท่ากับลบหกในสมการ y เท่ากับสองคูณกับ x บวกสี่ยกกำลังสองนะคะ แทนค่า x ลงไปด้วยลบหกนะคะ บวกสี่เอาไปยกกำลังสอง อันน่ะข้างนอกยังคงเหมือนเดิมนะคะ ลบหกบวกสี่ลบหกบวกสี่นะคะ จะได้เท่ากับลบสองเอาไปยกกำลังสองลบสองยกกำลังสองหมายความว่าสองคูณสองเป็นเท่าไหร่คะสี่ลบคูณลบกลายเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณกับสี่อ่ะเอาสองคูณเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะแปดช่องแรกที่เราได้มาคือเท่าไหร่คะแปดนะคะ ค่าแรกตรงนี้คือแปดเราใส่แปดลงไป ต่อไปเราแทนค่า x เท่ากับลบห้านะคะอ่ะแทนค่า x เท่ากับลบห้ากัน จาก y เท่ากับสองคูณกับ x บวกสี่ยกกำลังสองนะคะอ่ะเราก็มาแทนค่ากัน ก็จะได้เป็น y เท่ากับสองคูณกับลบห้าบวกสี่ยกกำลังสองเป็น y เท่ากับสองคูณกับอะไรคะลบห้าบวกสี่ก็ได้เท่ากับลบหนึ่งยกกำลังสองเป็น y เท่ากับลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือเท่าไหร่คะหนึ่ง สองคูณหนึ่งก็ได้อะไรคะสองเราใส่ค่าในตารางเลยค่ะสองอ่าต่อไป แทนค่า x เท่ากับลบสี่นะคะ จากสมการ y เท่ากับสองคูณ x บวกสี่ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับสองคูณกับลบสี่บวกสี่ยกกำลังสองก็จะได้ y เท่ากับสองคูณกับอะไรคะลบสี่บวกสี่ก็ได้ศูนย์ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นก็คือสองคูณกับศูนย์เพราะฉะนั้น y ก็คือเท่าไหร่คะศูนย์นั่นเองเราใส่เลยค่ะ ค่า y ตรงนี้คือศูนย์อ่าต่อไปแทนค่า x ด้วยลบสามนะคะ อ่ะเราก็บอกแทน ค่า x เท่ากับลบสามในสมการ y เท่ากับสองคูณกับ x บวกสี่ยกกำลังสองนะคะก็เป็น y เท่ากับสองคูณกับลบสามบวกสี่ยกกำลังสอง ก็จะได้ y เท่ากับสองคูณกับลบสามบวกสี่ก็ได้เท่ากับหนึ่งนะคะยกกำลังสอง หนึ่งยกกำลังสองก็คือหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้เป็น y เท่ากับสองคูณกับหนึ่งนะคะสองคูณหนึ่งก็ได้สองเราเอาใส่ค่าในตารางเลยค่ะคือสอง ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ อ่ะเราก็ทำไมคะ แทนค่า x เท่ากับ ลบสองนะคะเป็น y เท่ากับ สองคูณกับ x บวกสี่ยกกำลังสองนะคะก็จะได้ y เท่ากับสองคูณกับลบสองบวกสี่ยกกำลังสองก็เป็น y เท่ากับอะไรคะ สองคูณกับลบสองบวกสี่ก็ได้เป็น สองยกกำลังสองก็เป็น y เท่ากับสองยกกำลังสองก็คือเท่าไหร่คะสี่ก็เป็น y เท่ากับสองคูณสี่ก็คือเท่าไหร่คะแปดเราใส่ค่าในตารางเลยค่ะแปดนะคะต่อไปสมการต่อไปในที่นี้เดี๋ยวเราจะลองคิดในใจแล้วก็เอาค่าแทนในตารางเลยนะคะอ่ะมาเราลองคิดในในใจแล้วก็แทนค่าในตารางเลยนะคะ แทนค่า x ด้วยหนึ่งนะคะหนึ่งลบสามได้ลบสองลบสองยกกำลังสองได้อะไรคะลบเจอลบกลายเป็นบวกก็เป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดเราใส่เลยค่ะ แปดนะคะ ต่อมาตัวที่สองนะคะ สองลบสามก็ได้สองลบสามได้อะไรคะสองลบสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองนะคะได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้ สองต่อไป แทน x ด้วยสามนะคะ สามลบสามเหลือสามลบสามได้เท่าไหร่คะสามลบสามเหลือศูนย์ ศูนย์ยกกำลังสองก็ได้เท่าไหร่คะศูนย์ยกกำลังสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ ศูนย์นะคะต่อไปแทน x ด้วยเลยค่ะแทน x ด้วยสี่นะคะสี่ลบสามเหลือหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้ สองนะคะต่อไปแทน x ด้วยห้านะคะห้าลบสามเหลือสอง สองยกกำลังสองได้สี่ สี่คูณสองเป็นแปดนะคะต่อไป สมการต่อไปนะคะ ลบสามลบสามบวกหนึ่งได้ลบสองลบสองยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะลบสองยกกำลังสองได้สี่ สี่คูณลบสองกลายเป็นลบแปด ต่อไปแทน x ด้วยสองนะคะลบสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบสองได้ลบสองนะคะต่อไปแทน x ด้วยลบหนึ่งนะคะลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์นะคะศูนย์คูณลบสองก็ได้ ศูนย์ ต่อไปแทน x ด้วยศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งนะคะหนึ่งคูณกับลบสองได้ลบสองนะคะและสุดท้าย x เป็นลบหนึ่งโทษทีค่ะ x เป็นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองยกกำลังสองได้สี่ สี่คูณลบสองเป็นลบแปดนะคะหลังจากนั้นเราได้ค่าในตารางมาหมดแล้วคราวนี้เราจะลองมาพลอตกราฟกันนะคะ อ่าหลังจากที่ครูวาดตารางตัวนี้เสร็จนะคะอ่าเรามาดูค่าในตารางค่ะ x เป็นลบหก y เป็นเท่าไหร่คะแปดนะคะอ่ะเลง x เป็นลบหก y เป็นแปดนะคะจะอยู่ตรงนี้ อ่ะต่อไป x เป็นอะไรคะ x เป็นสองเอ้ยโทษทีค่ะ x เป็นลบห้า y เป็นสอง x เป็นลบห้า y เป็นสองนะคะ x เป็นลบห้า y เป็นสองอ่าต่อไป x เป็นลบสี่ y เป็นเท่าไหร่คะศูนย์ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์นะคะ x เป็นลบสาม y เป็นสองและ x เป็นลบสอง y เป็นแปดนะคะ x เป็นลบสาม x เป็นลบสาม y เป็นสอง x เป็นลบสอง y เป็นแปดอ่าเราได้กราฟคู่แรกมาแล้วนะคะอ่ากราฟเส้นที่หนึ่งได้มาแล้วนี่คือกราฟของ y เท่ากับสองคูณ x บวกสี่ยกกำลังสองนะคะนี่คือกราฟอ่าต่อไปเส้นที่สองค่ะ x เป็นหนึ่ง y เป็นแปด x เป็นสอง y เป็นเท่าไหร่คะสอง x เป็นสาม y เป็นศูนย์ x เป็นสี่ y เป็นสองและ x เป็นห้า y เป็นแปดนะคะอ่าเส้นที่สอง x เป็นหนึ่งนะคะ x เป็นหนึ่ง y เป็นแปด x เป็นสอง y เป็นสอง x เป็นสาม x เป็นสาม x เป็นสาม y เป็นศูนย์นะคะ x เป็นสี่ y เป็นสอง และ x เป็นห้า y เป็นแปดนะคะ อันนี้คือกราฟของ y เท่ากับ สองคูณ x ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายนะคะ เป็นเส้นของ y เท่ากับอะไรคะ ลบสองคูณ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เรามาดูคู่อันดับเลย x เป็นลบสาม y เป็นลบแปด x เป็นลบสอง y เป็นลบสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์นะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสอง และ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบแปดนะคะ เราไปพอตกราฟกันเลยค่ะ x เป็นลบสามนะคะ x เป็นลบสาม y เป็นแปดนะคะ ลบแปดนะคะ x เป็นลบสอง x เป็นลบสอง y เป็นเท่าไหร่คะ x เป็นลบสอง y เป็นลบสองนะคะ x เป็นศูนย์อ่ะโทษทีค่ะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์นะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสอง
ปะปู
และ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบแปดนะคะ
ปะปูครับ
กราฟที่ได้ก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ
ไม่แม่ไปไหน ปะปูไม่แม่ไม่ไปไหน
กราฟที่ได้ก็จะเป็นพาราความโบลาอ่าโทษทีค่ะ กราฟที่ได้ก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ ก็เป็น y เท่ากับ ลบสองคูณกับ x ลบสองคูณกับ x อะไรคะ x บวกหนึ่งยกกำลังสองนะคะ เรียบร้อยค่ะ